สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่า นายเอก chill chill ครับ ขอต้อนรับสู่บ้านนายเอก chill chill นะฮะนายเอกขับรถอยู่นะฮะ แต่ก็ใช้เวลาในช่วงขับรถนะฮะที่ซึ่งปกติก็ไม่เคยเอาปากมาทำประโยชน์นะฮะ <laughs> ขับรถก็ขับอย่างเดียว <laughs> แต่สมาธิก็อยู่ที่การขับรถนะฮะแนะนำเพื่อนใหม่ มือใหม่นะฮะคลิปนี้สำหรับมือใหม่ที่เริ่มสร้าง เริ่มเปิดช่องเริ่มสร้างตัวนะฮะจากระบบ YouTube นะฮะจะเป็นยูทูบเบอร์ในอนาคตนะฮะสิ่งแรกประการแรกเลยเราต้องรู้นะครับว่ากฎเหล็กของ YouTube ปี 2020 ก็คือปีนี้นะฮะคือต้องมีเพื่อนหรือมี Subscribe หรือมีผู้ติดตามนะฮะตัวเดียวกันเลยฮะเพื่อน Subscribe ผู้ติดตามต้องมี 1,000 คนขึ้นไป ต้องมี 1,000 คนนะต้องผ่านให้ได้ 1,000 คน ต้องมีให้ได้ 1,000 คน และยอดเข้าชมหรือยอดวิวนะฮะมัดรวมกันแล้วเนี่ย 4,000 ชั่วโมงเนี่ย 4,000 ชั่วโมง ก็คือ100,000โทษทีฮะ240,000 นาทีนะถ้าตีเป็นนาทีนะฮะ240,000 นาที ภายในระยะเวลา 1 ปี เริ่มจากที่ทุกท่านสมัครนะฮะเริ่มจากที่ทุกท่านสมัครนะฮะไปดูได้เลยนะฮะไปดูได้ในระบบนะฮะว่าเราเริ่มสมัครวันไหนเดือนไหนนะฮะนั่นคือระยะเวลาเริ่มแรกเริ่มหนึ่งวันเดือนที่1วันที่1เนี่ยแล้วก็ย้อนนับไปเลยฮะอีก1ปีคือ365วัน อันนี้คือกฎเหล็กที่ทุกท่านต้องรู้นะฮะสำหรับมือใหม่นะฮะและอย่างที่สองเมื่อเรียนรู้แล้วอะไรแล้วนะฮะเรื่องระบบการทำช่องหรือเทคนิคการสร้างช่องในขั้นตอนการสร้างหน้าช่องหรือโปรไฟล์ช่องหรืออะไรต่างๆเนี่ยเรียนรู้ได้นะฮะในโลก YouTube นะมีคนสอนทำเยอะแยะหมดนะฮะทำใส่ปกคลิปใส่ปกช่องทำอย่างไรใส่ชื่อเปลี่ยนชื่อทำอย่างไรนะฮะเราเรียนรู้ได้นะจากระบบนะฮะเพราะมีคนสอนเยอะแยะเลยนะฮะมีคนสอนเยอะแยะเลยนะครับพี่เอกก็จะไม่พูดประเด็นเหล่านี้นะฮะเทคนิคการเติมแต่งการสร้างให้ช่องของเรามันสวยหรูเนี่ยมันมีคนสอนมากมายนะฮะพี่เอกจะมาพูดเรื่องการ สร้างเพื่อนนะฮะ เราต้องมีเพื่อนนะฮะ นะมือใหม่ทุกท่านนะคุณต้องมีเพื่อน มีเพื่อนเยอะๆนะฮะ และการมีเพื่อนเยอะและมีให้ถูกต้อง ให้ถูกระบบทำอย่างไรนะฮะนั่นคือประเด็นที่พี่เอก จะพูดนะฮะนั่นคือประเด็นที่พี่เอกจะพูดนะขออภัยผ่านอุโมงค์มัน ต้องดูนิดหนึ่ง นะฮะแต่เราก็ใช้เวลา ให้เป็นประโยชน์นะฮะขับรถบางทีปากมันไม่ได้พูดไง ไม่ได้ใช้ประโยชน์ <laughs> การเพิ่มเพื่อน เราต้องเข้าหาเพื่อนนะฮะเราอย่ามานั่งสวยนอนสวย นั่งหล่อนอนหล่ออยู่ไม่ได้ฮะ เราต้องเข้าหาเพื่อนนะฮะ ต้องเข้าไปหาเพื่อนก็ตามช่องเลยฮะ ในระบบนะฮะเราจะดูเรามันจะมีคลิปนะฮะการสร้างเพื่อนมาเราจะมีเพื่อนใช่ไหมฮะ เราจะมีเพื่อนเก่าอยู่นะฮะไปหาเพื่อนเก่าเลยครับไปหาเพื่อนเก่าเพราะทุกๆคลิปที่เพื่อนลงเนี่ย ใต้คลิปจะมีคอมเมนต์ หาเพื่อน นะฮะนั่นแหละแคปหน้าจอมาเลยฮะเพื่อนที่ไปคอมเมนต์ในบ้านเพื่อนเนี่ยนั่นเขาคือเพื่อนของเพื่อนเรา ทุกๆชื่อทุกๆโปรไฟล์นะฮะ แคปหน้าจอมาเลยฮะถ่ายหน้าจอมาเลยนะฮะแล้วมาจด เข้าไปการเข้าไปหาเพื่อนอย่างถูกต้องแล้วเราจะได้เพื่อนอย่างถาวรนะฮะ คือ เมื่อเข้าไปที่โปรไฟล์ชื่อเขาแล้วเข้าไปที่ช่องนะฮะอย่าเพิ่งกดติดตามเลยนะฮะ ห้ามกดติดตามโดยทันทีนะฮะ ให้ไปที่แถบเมนูด้านบนนะฮะมันจะมีแถบเมนูด้านบนนะฮะไปที่แถบเมนูช่องวิดีโอ แล้วก็คลิกเลือกวิดีโอดูเลยครับดูให้ วิดีโอไหนก็ได้ดูให้จบนะฮะแนะนำว่าวิดีโอ เลือกวิดีโอที่ มีความยาวคลิปไม่มากนัก นี่เป็นเทคนิคของพี่เอกนะฮะ เราเลือกเพราะว่าบางคลิปเนี่ยเป็นการสรรสร้างที่ค่อนข้างยาว นะฮะเรารู้จักเพื่อนได้เราเรียนรู้จากคลิปได้แต่ขั้นตอนแรกๆเนี่ยที่เราจะ สามารถเพิ่มเพื่อนได้เยอะๆเนี่ย เราเลือกคลิปเลยฮะเลื่อนลงไปเลยครับนะฮะเลื่อนลงหาคลิปที่ มีความยาวไม่มากนะฮะแล้วก็ดูให้จบฮะ ดูให้จบนะย้ำย้อนกลับไปก่อนนะฮะว่า เข้าไปถึงช่องแล้วห้ามกดติดตามทันทีนะอย่าเพิ่งกดติดตาม แต่ให้ไปดูคลิป ของเพื่อนให้จบก่อนนะฮะจะ1คลิป2คลิป3คลิปอะไรก็แล้วแต่ ระบบอัจฉริยะของ YouTube เขาดูความเจตนา นะ นี่พี่สอนน้องผู้ผ่านมาแล้วนะผู้มีประสบการณ์ สอนผู้ ทำใหม่นะฮะมือใหม่ทั้งหลายนะ ฟังนะครับ ไม่งั้นน่ะเรากดติดตามไปแล้วไปดูคลิป แล้วก็ออกเนี่ย ระบบมันจะไม่ให้ฮะ กดขึ้นจริงนะ ขึ้นมาหนึ่งตึ้ง เพื่อนใหม่ขึ้นมาจริงฮะ สักพักระบบ AI หรือระบบ IT ของ YouTube เนี่ย เขาจะเด้งเพื่อนคนนั้นน่ะเขาไม่ให้ฮะ เขาถือว่าเราอะไม่จริงใจนะฮะ อย่ากดติดตามก่อนนะฮะ ต้องดูคลิปก่อน แล้วก็ดูให้จบด้วยนะฮะ ดูให้จบเลยนะฮะ ดูคลิปให้จบเลยนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนมือใหม่นะ แล้วก็คอมเมนต์ พอดูคลิปเสร็จคอมเมนต์นะ เราจะต้องเป็นผู้ติดตามที่ดีฮะ คอมเมนต์เลย ดูคลิปเพื่ออะไร เพื่อจะได้คอมเมนต์ไงฮะ ดูคลิปเสร็จแล้วคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็คือทักทายเหมือนกันส่งจดหมายไว้ที่บ้านเขา ว่าเรามาทักทายนะ มาเยี่ยมนะ มาติดตามแล้วนะ แต่ประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งมือใหม่นะครับ เพราะพี่เอกเจอเยอะมาก แล้วก็พยายามเตือนกันหลายท่านนะฮะ การคอมเมนต์ที่ถูกต้องและขาวสะอาด เพราะว่าระบบ YouTube เนี่ยมันมีกฎระเบียบนะฮะเราทำให้ถูกเราจะเป็นเพื่อนที่ดี และเราจะเป็นผู้ติดตามที่ดี และเราก็จะไม่เป็นสแปม การที่เราจะเป็นสแปมนี่ก็คือการทำผิดกฎนะฮะต้องคอมเมนต์ในสิ่งที่เป็นเนื้อหาของคลิป หรือทักทายเจ้าของบ้านเท่านั้น ห้ามส่งคอมเมนต์ที่เป็นแบบรูปแบบที่คืออ่านแล้วสื่อให้รู้ว่ากลับมาตามฝากช่องนะห้ามนะฮะห้ามฝากช่อง ห้ามพูดในลักษณะให้ชาวบ้านนะเขากลับมาติดตาม หรือห้ามบอกว่ามา subscribe ให้แล้วนะครับ มาปักตะไคร้ให้แล้วนะคะ มาบวกหนึ่งให้แล้วนะคะ เพื่อนใหม่อย่างงู้นอย่างนี้นะ ไม่ต้องพูดนะห้ามเลยนะ ระบบมันจะเด้งข้อความเนี้ยไปอยู่ในไฟล์สแปมแล้วก็คือไฟล์ขยะนั่นแหละหลังบ้านของเจ้าบ้านเขานะฮะนั่นนะฮะเราจะถูกแบล็คลิสต์ในอนาคต ช่องเราอาจจะมีปัญหา เตือนสำหรับเพื่อนใหม่มือใหม่ทุกท่านเลยนะฮะห้ามทำสิ่งเหล่านี้นะฮะห้ามบอกฝากช่อง ห้ามบอกว่ามากด subscribe ให้แล้ว มาบวกหนึ่งบวกสองอะไรแล้วแต่ห้ามหมดนะอะไรก็แล้วแต่ที่สื่อให้รู้ว่า เราอะจะให้เขาตามกลับไปอะไม่ต้องพูดนะเพราะว่าทุกๆท่านที่ทำมาแล้วเนี่ยเขารู้ฮะเขาเพื่อนใหม่เนี่ยเขาจะเช็คได้เลยนะฮะเขาจำได้ฮะเขารู้ฮะนะครับ แน่นอนว่าเราจะได้เพื่อนอย่างถาวรนะฮะทุกท่านมือใหม่นะเราจะได้เพื่อนอย่างถาวรนะถ้าทำอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อพี่เอกนะ ช่องมีปัญหาแน่นอนนะฮะเมื่อคอมเมนต์แล้วส่งคอมเมนต์เสร็จปุ๊บนะฮะเราถึงค่อยกดติดตาม จบเลยฮะ ปิดประตูตาย ปิดประตูข้อผิดพลาดนะฮะ เราจะไม่เจอข้อผิดพลาดนะฮะ นี่เลยปิดประตูไปเลยฮะ พี่เอกเอาสูตรสำเร็จมาให้นะฮะ แล้วทำอย่างเงี้ยวันละ 10 20 คน ใหม่ๆนะฮะทำไปเลยฮะวันละ 20 คน เข้าไปหาเพื่อนลักษณะเนี้ย20 คน 20 คน ทุกวัน รับรองว่ายอดผู้ติดตามของคุณจะขึ้นทุกวันเช่นกัน จะขึ้นทุกวันเช่นกันนะฮะ พี่เอกผ่านตรงนี้มาหมดแล้วทำมาหมดแล้ว เราต้องเป็นผู้ติดตามที่ดี เราต้องเข้าไปหาเพื่อน แล้วคุณจะได้ผู้ติดตามและผู้ให้ก็คือได้เพื่อนกลับมา เมื่อ Subscribe กับ Subscribe จับกันแล้วสมบูรณ์นะฮะเราจะมียอดวิวเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะ ยอดวิวก็คือยอดเวลา ยอดผู้ติดที่เข้ามาติดตามชมเราเนี่ยนะฮะอันนี้คือข้อมูลดีๆจากรุ่นพี่นะฮะที่ผ่านมาแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะอย่าลืมข้อห้ามนะฮะการเพิ่มเพื่อนนะสำคัญมากเลยนะฮะเราเข้าไปเราต้องส่งคอมเมนต์ที่เป็นเนื้อหาของคลิปนะฮะหรือเป็นการทักทายทั่วไปได้ แต่อย่าให้สื่อออกไปในทางว่า กลับมาตามช่องฉันด้วยนะ ฉันมาแล้วนะ เขาจะระบบ IT ระบบ AI ของ YouTube เนี่ยมันเขากลั่นกรองหมดนะเขาดูหมด เพราะฉะนั้นนะคุณจะมารูปแบบไหนอะเหมือนคนไทยก็จะดิ้นนะเรื่องภาษา Subscribe ก็จะไม่พูดเพราะ Subscribe เนี่ยมันเป็นศัพท์ที่มันผิดนะฮะเหมือนเป็นการแลกซับกันนะฮะคุณต้องติดตามฮะคุณต้องติดตาม คุณต้องดูคลิป เพราะ YouTube เขาเน้นเรื่องการสร้างคลิปดูคลิปนี่เห็นไหมฮะเราไม่ใช่โลกสื่อสารในรูปแบบอื่นไม่เหมือนไลน์หรือเฟซหรืออะไรก็ต่างที่เขาทำกันอยู่ แต่ YouTube เนี่ยสรรสร้างเรื่องการดูคลิปดูสร้างคลิปดูคลิป เพราะเขาจะมีโฆษณาเข้ามา เขามีรายได้จากบริษัทโฆษณานะ เพราะฉะนั้นเขาจะดูว่าใครจริงใจที่จะทำนะถ้าคุณพร้อมจริงใจคุณมีความพร้อมที่จะสร้าง ก็ขึ้นไปกอบโกยได้เลยฮะนะฮะฝากเรื่องการสร้างเพื่อนนะฮะคลิปนี้สำหรับมือใหม่นะ เข้าไปแล้วอย่าเพิ่งกดติดตามทันทีเลยนะฮะห้ามนะครับไม่งั้นน่ะเพื่อนคนนั้นนะเขาจะไม่อนุมัตินะฮะคุณต้องดูคลิปเขาก่อนนะครับนะฮะเข้าไปในช่องเมนู แล้วก็เลือกสรรคลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งนะฮะพี่เอกแนะนำว่า เลือกคลิปวิดีโอสั้นๆ สั้นในที่นี้ก็คือ5 นาทีไม่เกิน10 นาที5 นาทีขึ้นไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็ดูให้จบนะหรือถ้ามันไม่มีก็ดูไปเลยฮะหนึ่งคลิปสำหรับเพื่อนใหม่นะฮะ เมื่อเรามีประสบการณ์ เมื่อเรารู้แล้ว ก็จะมาบอกต่อกันแบบนี้นะฮะ ให้ทุกท่านมีแนวทางนะฮะ แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับช่องเรานะฮะ ส่วนเทคนิคการสร้างรูปแบบช่องอะไรต่างๆในหน้าช่องเราเนี้ย ไปเรียนรู้ได้นะฮะ จากใน YouTube นะคลิกหาเลยฮะ เราอยากรู้เรื่องอะไร เราอยากจะทำช่องของเราให้สวยหรูยังไง ยังไงแต่งยังไง ใน YouTube นะฮะ มีคนสอนไว้เยอะแยะมากเลย ซึ่งพี่เอกก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องพวกนั้นละ แต่อยากจะสอน อยากจะแนะนำไม่สอนนะฮะพี่เอกไม่ใช่ครูฮะพี่เอกก็เอาประสบการณ์มาเล่านะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะได้เพื่อนใหม่นะฮะที่จะทำช่องให้เติบโตเนี่ย คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องการสร้างช่องสร้างเพื่อนอย่างขาวสะอาดนะฮะ แล้วเราจะได้เพื่อนอย่างถาวรอยู่กับเราอย่างถาวรนะฮะเน้นนะฮะเพื่อนใหม่นะฮะเข้าไปในช่องของเพื่อนเขาแล้ว อย่าเพิ่งกดติดตามทันที ให้ไปที่เมนูนะฮะช่องวิดีโอนะฮะตรงแถบเมนูด้านบนนะฮะแล้วก็กดวิดีโอเลือกวิดีโอที่มีความมีก็เรียกว่ามีเวลานะฮะไม่มากนักเนี่ยคลิปไม่นานนักนะฮะคลิกดูไปให้จบนะฮะดูคลิปให้จบ แล้วคอมเมนต์เนื้อหาของคลิปนะฮะทักทายเพื่อนได้ แต่ห้ามฝากช่อง ห้ามสื่ออะไรต่างๆ ที่แม้กระทั่งสติ๊กเกอร์นะฮะสติ๊กเกอร์อีโมจิต่างๆเนี่ยอย่าใส่เกิน 3 ตัวนะฮะเพื่อนใหม่นะฮะสติ๊กเกอร์ต่างๆ อย่าใส่เกิน 3 ตัวนะฮะ2ตัวนี้กำลังสวยเลยนะระบบมันมีเขามีเหตุมีผลหมดฮะเพราะฉะนั้นรุ่นพี่เตือนแล้วรุ่นน้องก็คำว่ารุ่นเนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยอายุไม่เกี่ยวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเหมือนรุ่นพี่ เมื่อเตือนแล้วเราก็ต้องเชื่อนะฮะแล้วคุณจะได้แนวทางการสร้างช่องให้เติบโตนะฮะจากพี่เอกนายเอกชิวๆนะฮะสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ยินดีมากๆเลยนะฮะเอาไปใช้เอาไปทำให้เกิดประโยชน์นะฮะเพื่อนๆใหม่นะฮะฝากกันติดตามนะฮะมีสาระมีสิ่งดีๆ ให้เพื่อนใหม่ทุกท่านมือใหม่ทุกคนแน่นอนในนายเอกชิวๆนะฮะคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีนะฮะฝากติดตามกันด้วยเหมือนเดิมนะฮะติดตามกันฮะติดตามให้ถูกวิธีก็คือดูคลิปให้จบนะฮะแล้วก็ส่งคอมเมนต์ส่งจดหมายไว้นะครับ แล้วพี่เอกไม่พลาดการติดตามเพื่อนใหม่แน่นอน เราจะจับมือจับไม้เดินไปด้วยกัน โตไปด้วยกันนะฮะเติบโตพี่เอกจะหนุนนำดึงนะฮะฉุดดึงให้ทุกๆท่านเติบโตอย่างแน่นอนในโลกของ YouTube นะเราจะไปเป็นมืออาชีพนะฮะเราไปเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพกันฮะกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นายเอกชิวๆเช่นกัน สวัสดีครับ